วราพรพาเลาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเลยจ้า พี่น้องจ้า เดี๋ยววราพรจะพาพี่น้อง มาหาเก็บหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้อยู่ป่านี่ <laughs> หน่อไม้ป่านี่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาหาเก็บนำกันพี่น้องจ้าพี่น้อง ไปเริ่มเก็บกันเลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ตรงนี้ออกเยอะเลยจ้ะพี่น้อง ตรงนี้มันอยู่ริมรั้ว เฮาก็เก็บได้จ้ะ นี่ค่ะ จะค่อยๆเก็บไปเด้อ เพราะว่าถ้าไปเร็วกล้องมันส่าย วราพรพาทุกคนมาเก็บอันนี้ อยู่ตรงข้างรั้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ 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 อันนี้ยาวแล้ว แข็งแล้วค่ะ มาตรงนี้เริ่มยาวหมดแล้วจ้ะพี่น้อง ไหนละ มันมืด ยาวตัด ไม่ยาวแล้วก็ตัดออกค่ะ อันนี้แหนงนึงเล็กๆ นี่ ก็มีนี่ค่ะ มืดอะ <laughs> อยู่ในป่าไผ่ เอามีสองอัน นี่ได้แหนงหนึ่งพี่น้องค่ะ มันเดขึ้นมาเนี่ย มันไกลๆ เนี่ย นี่เด้จ้ะพี่น้องจ้ะ ป่าไผ่ที่เคยพาทุกคนมาเก็บเนาะ ก็ส่วนหลายวราพรก็จะเก็บเอาเฉพาะที่มันออกมาข้างนอกนะ นี่นะจ๊ะ เฮาก็บ่ได้เก็บไปหลาย เฮาก็เก็บพอไปเฮ็ดกินค่ะทุกคน <coughs> เอาเฉพาะพอไปแกงค่ะ เห็นบ่ สีของน้องกันแล้วเนี่ย เป็นแหนงขึ้นมา คือไม่ค่อยสมบูรณ์ อันนี้เป็นแหนง นี่ มันขึ้นไปตามนี่ รากมันป่ะพี่น้อง นี่จ้ะ รากมันนี่ เห็นบ่ ขึ้นตามรากมันนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ถ้าฝนดีมันก็จะงามจ้ะ นะ ถ้าฝนดีมันก็จะงาม นี่ก็แหนงเล็ก นี่ก็มีค่ะ อันนี้ก็เล็กเหมือนกัน ออกบ่เยอะก็พอมีให้เฮาเก็บค่ะ อุ้ย ตรงนี้มีหลายแหนงค่ะทุกคน นี่ค่ะ ได้เป็นกำเลย นี่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้อ่อนดี เอาแหนงนี้ก็เสร็จแล้วทีนี้ ที่นี่ก็เอาไว้แค่นี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า ก็ฝากพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอเนาะ ถ้าใครชอบคลิปเก็บหน่อไม้ก็ กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจเด้อจ้าก็กดกระดิ่งติดตามไว้จ้ะพี่น้องจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของวราพร ก็ ได้เยอะแล้วค่ะ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็คงจะเป็น คลิปสุดท้ายเก็บเห็ด บ่แม่นคลิปสุดท้ายเก็บไปหน่อไม้แล้วจ้ะพี่น้อง อยู่ในป่าหน่อไม้นี่แหละ ผลงานมื้อนี้ที่พาพี่น้องเก็บหน่อไม้ก็ได้เท่านี้นะพี่น้องจ้าก็บ่ได้เก็บเอาหลายมื้อนี้จ้ะ พาไปเลาะเก็บเอาแต่หน่อน้อยๆมัน เพราะว่าหน่อไม้ป่านี่มันบ่หน่อใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเท แบบนี้นะค่อยแซ่บจ้ะ ก็พอได้ต้มกินแจ่วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่แหละจ้า